โอกาสดีมากๆช่วงนี้คุณอาจจะมีในเรื่องของชีพจรลงเท้าการไกลบ้าน นะคะ ในเรื่องของการงาน อาจจะมีโอกาสได้รับการ support นะคะอาจจะมีโอกาสได้รับการอุปถัมภ์อาจจะมีเกณฑ์การเดินทางต้องติดต่อเจรจาการงานรวมไปถึงการเงินด้วย นะคะงานทางไกลงานใหม่ได้บุกเบิกงานใหม่ได้หมดทั้งนั้นนะการเริ่มต้นงานใหม่ๆงานที่เคย บางท่านได้ทำงานในเนื้อหน้างานใหม่ๆเนื้องานใหม่ๆที่คุณยังไม่เคยลงมือลงแรงยังไม่เคยลงไปทำแต่คุณต้องได้เริ่มต้นทำนะคะนั่นคือเป้าหมายของคุณนั่นคือสิ่งที่คุณค้นพบตัวเองด้วยเช่นกัน นะของชาวราศีตุลการเงินจะไปกับอะไรการเงินก็อาจจะไปกับการเดินทางหรือการเงินการติดต่องานทางไกลก็จะนำพาโอกาสดีๆมาสู่ตนการเงินก็อาจจะหมายถึงการขยันขันแข็ง นะคะทุกอย่างนะคะมันก็จะนำพาโอกาสความมุ่งมั่นในการแสวงหาเงินก็คือโอกาสของคุณในการทำเงินนะคะส่วนช่วงนี้ชาวตุลนะคะชาวตุลบางท่านก็อาจจะมีอะไรที่มัน เรียกว่าการติดต่อต้องมีอาจจะมีปัญหาดีกว่านะคะเอาอย่างนี้อาจจะมีปัญหากับใครบางคนอยู่นะคะดาวประจำตัวตัวเองเป็นอริ อาจจะมีปัญหาอะไรกับใครบางคนอยู่อาจจะมีการผิดใจอะไรกับคนบางคนอยู่อย่างเงี้ย นะคะ หรืออารมณ์ประมาณว่า คุณอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของสังคมใหม่ นะคะอะไรใหม่ๆได้นะคะแต่ถ้าคุณมีปัญหาผิดใจอะไรกับใครบางคนเนี่ย ก็อยากจะให้เร่งเคลียร์ นะคะ หรืออารมณ์ประมาณแบบนี้ก็ได้บางท่านจะมีโอกาสในเรื่องของการแบบว่าค่าใช้จ่ายกับคนใกล้ตัว ค่าใช้จ่ายในเรื่องของการทำบ้านการปลูกบ้าน นะคะตรงนี้ได้หมด ค่าใช้จ่ายในเรื่องของการซ่อมบ้าน นะคะหรือหมายถึงอะไรการได้บ้านก็มีนะคะการได้ก็มีการได้การขายก็มี นะคะตรงนี้ส่วน ในเรื่องของงานจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงนะคะ บางท่านได้เปลี่ยนได้โยกได้ย้ายนะชาวราศีตุล เปลี่ยนไป ในการรับบทบาทใหม่รับหน้าที่ใหม่ได้ถ้าใครอยู่ใน เรื่องของมนุษย์เงินเดือนแล้วตัวเองต้องมีการปรับเปลี่ยนการปรับโยกปรับย้ายได้ปรับโยกปรับย้ายไปไกลๆอย่างเนี้ยนะคะบทบาทหน้าที่ใหม่มาแล้วนะคะของชาวราศีตุลในเรื่องของโชคค่ะโชคชีวิตมานะคะโชคชีวิตมาใครที่ตัวเองอยากจะยื่นเรื่องกู้ สินเชื่อต่างๆนานาจะมีโอกาสยื่นเรื่องกู้สินเชื่อผ่าน ชาวราศีตุลถ้ามีอะไรที่มันเป็นปัญหากับคนใกล้ตัวที่ตะกี้ค้างเอาไว้คุณอาจจะมีอะไรที่มันเป็นปัญหาในใจลึกๆที่คุณอาจจะมีใครมาหยิบยืมเงินคุณหรืออะไรก็ตามใครที่เป็นหนี้เป็นสินคุณก็ตามนะคะตรงนี้คุณอาจจะ